โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ดูผู้ชมนี้นะครับอยู่กับผมกัมมาทามเอง ก็นะครับทุกคนก็ <laughs> คิดถึงครับ <laughs> เมื่อไม่ได้ลงคลิปประมาณกี่เดือนเนี่ยสองสามเดือนได้มั้งทุกคนก็คือแบบว่าติดเรียนล้วนๆอ่ะไม่มีอย่างอื่นผสมเลยอ่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็จะ comeback หน่อยครับก็จะลองแบบไปเล่นเกมดูนะครับผมก็เล่นสักเกมดูนะผมก็คือแบบว่าไม่ได้เล่นนานแล้วก็คือแบบนานเลยนะโคตรๆอ่ะคือโคตรๆนานอ่ะ เอาไว้พูดเยอะไปดูกันในเกมดีกว่าไป มาแล้วครับทุกคนเราเข้าสู่หน้าเกมกันแล้ว <laughs> ก็คือแบบว่าไม่ได้เล่นนานนะทุกคน <laughs> คือก็คลิปก็ไม่ได้ลงเล่นก็ไม่ได้เล่น อืม โอ้โหตัวล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นผสมเลย หัวเป็นหนึ่งครับ ก็ดาวแล้ว จังหวะนี้ต้องชาร์จทุกคนมาโชว์ศักยภาพความเก่งของเราหน่อยมา มาแล้ว ทางด้านหนึ่ง โอ้โหเพื่อนรัดโอ้โหสวยงาม สวยงามครับทุกคนสองตัวเพื่อนรัดทุกคนผมภูมิใจอะทุกคนนะผมใจอะโหภูมิใจอะคลิปก็ไม่ลงนานอะดูกลับมาเล่นดิครับทุกคนโอ้โหเพื่อนก็แย่งอะโอ้ อะไรครับนี่ยังไม่เห็นภูมิใจเลย What? What the fuck? ดาวหนึ่ง เพื่อนดาวเหรอเพื่อนดาวได้ไงเพื่อนเพื่อนดาวได้ไงเพื่อนเพื่อนดาวไม่ได้นะเพื่อน ก้อยหัว อ่า อ่า โอ้เพื่อนร้านอีกแล้วโอ้ น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับไอ้นี่ใส่ขี้ร้านคนอื่นเขานะเอ้ยไปหาทำตามนะดูดิผมได้สองคิวได้สามคิวอะไรครับเนี่ยไม่โอ้โห นี่ผู้หญิงคนเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ต้องให้หัวร้อนอีกแล้วอะไรอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลยนะ จริงๆ ไม่ไหวเลย <laughs> นี่ไอทีก็บ่นยาย ใช่ อ่า อ่าสวยแล้ววอลไม่ตั้งอ่ะ คนได้วอลผมหาย เฮ้ย เออ แป๊บนึงผมจะตายทุกคนผมจะตายแป๊บนึงรับยาก่อน รับยาก่อนจะตายจะตายจะตาย เออเพื่อนมานี่ดิเพื่อนเออ ขับมาทางในไม่ได้เหรอเพื่อนเออ จะตาย อยู่ไหนอะอีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน เอ้าอยู่นี่อ้าวเห็นแล้วโอ้ เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหรอ นี่เหรออยู่นี่เหรอ เออเรียบร้อย เป็นไง แอคหน่อย <laughs> ไม่ชูเพื่อนแล้ว <laughs> เก็บของดีกว่า เป็นไงครับทุกคนเมื่อกี้ก็โชว์โหดไปหนึ่งทีหนึ่ง step ตอนนี้ก็มาห้า kill แล้วโนวันละที่หนึ่งอยู่แล้วคิดดูดิคือแบบว่าจะ run วงการอีกสักรอบหนึ่งอ่ะไม่ได้ run วงการนานแล้ว <laughs> ถามจริงขี้โม้ได้ไข่วะเนี่ย ได้มาแล้วนะทุกคนมา ต่อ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 เลื่อยกันร้อนไอ้น้อง <laughs> อย่าห้ามพี่ ดาวหนึ่งแล้ว ดาวสอง ไปด้านเร็ว เรื่องกำลังร้อน มาเพื่อนเร็ว เพื่อเออ เฮ้ย ตัวแตกอะ ตัวแตกอะทุกคนตัวแตกอะ <laughs> ก็ยิงตัวก็ตายนะทำไมเหรอ <laughs> เต้นอะเต้นหน่อยเต้นหน่อย ตื้อดื้อดื้อเติร์ดเติร์ดตาม <laughs> อ่ะ น้องๆครับ พี่กี่คิวเหรอครับ อ๋อ ก็แปดคิวอะนะก็นิดนึงนะก็สี่เกมแปดคิว อ๋อชิวๆ นี่ว่าแล้วสบายมากนะครับ <laughs> ให้ดูกวนจังวะ นี่เดี๋ยวคนดู damage สองพันเก้าอ่ะเออคือแบบดูดิทุกคนน่ะ ดูทั้งทีมดิครับ โอ้อยากให้รู้ว่าใครแบกอะนะคิดดูเดี๋ยวไม่ได้เล่นนานอะก็ยังแบกได้อะอ๋อธรรมดาแหละคนมันเก่งอะนะ <laughs> มันจะโดน report เพราะเนี่ย <laughs> อ๋ออย่าลืมนะครับทุกคนก็ก่อนไปก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยขึ้นให้หน่อยมี <laughs> ฝากกดให้ด้วยนะครับผมก็เจอกันผมชม เจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน เออคลิปหน้าจะลงในตอนไหนแล้วก็ไม่รู้เออแล้วแต่อารมณ์ไม่ใช่แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่เออเวลาว่างแล้วกัน <laughs> ก็เจอกันนะผมก็ see you บ๊ายบายครับ